สวัสดีค่ะ เหนื่อยค่ะ ไปทำคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วคั่วกระทะกันเถอะค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ คอหมูย่าง 300 กรัม ต้นหอมซอย 1 ต้น หอมแดงซอย 2 หัว น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว 1 ช้อนชา พริกป่น 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมแซ่บด้วย Nguan Chiang ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวกลิ่นคั่วกระทะ 4 ช้อนโต๊ะ เรามาเริ่มจากหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ Nguan Chiang ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวกลิ่นคั่วกระทะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ใส่ Nguan Chiang ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวกลิ่นคั่วกระทะลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว คนให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราจะใส่ด้วยน้ำมะนาวค่ะ หอมแดงซอย ต้นหอมซอยค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่หมักหมูครบ 15 นาทีแล้ว นำหมูลงมาย่างค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คอหมูย่างจิ้มแจ่วคั่วกระทะแซ่บหลายๆเด้อ เพื่อนๆสามารถติดตาม Nguan Chiang ได้ทาง
Nguan Chiang ทุกหยดเพิ่มรสอร่อย